Best Original Soundtrack of the Year ได้แก่ รักแรกพบน็อกน็อกจากบิวกิ้น Original Soundtrack จากภาพยนตร์ซองแดงแต่งผี แสดงความยินดีด้วยครับ
ก็ขอบคุณทาง FeedxKhaosod มากๆนะครับผม สำหรับรางวัลBest Original Soundtrack of the Year นะครับจริงๆเมื่อกี้เล่าไปแล้วเพลงนี้จริงๆเป็นเพลงหนึ่งที่อยู่ในภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีเป็นเพลงที่สำคัญ มากๆในหนังเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้เอามาทำใหม่นะครับผมแล้วก็ ดีใจที่คนเอาไป เล่น TikTok ทำกระพริบตากันขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณ GDH ขอบคุณซองแดงแต่งผีขอบคุณ พี่เจือนพี่กิจแจ๊สนะครับขอบคุณ G Billkin Entertainment นะครับผมขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ต้องขอแสดงความยินดีครับขอบคุณบิวกิ้นเป็นอย่างสูงนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้